อืม ดอกไม้ช่อนี้พี่ตั้งใจทำให้เองเลยนะครับ
เชื่อปะว่าชีวิตเนี้ย ไม่เคยคิดว่าจะมีคนให้ดอกไม้เลยอะ
แล้วชอบไหมครับ
อืม อืม โคตรชอบ
หมายถึงดอกไม้เหรอครับ
หมายถึงพี่กันนะครับ
อืม
อะไรเนี่ย ชงเองเขินเอง
ป่ะ ใกล้ได้เวลาแล้วครับ
โอ้โห โคตรสวยอ่ะ เฮ้ย นับถอยหลังแล้วครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Happy New Year
โซรักพี่ทีนะครับ
พี่ก็รักโซ่เหมือนกัน รักตลอดปีตลอดไป ตลอดชีวิตของไอพีทีเลย
ไปไปอยู่กันสองคนเลยไป ไป ไปเลยไป
นี่ไงอยู่กับพวกเองยังไงรักรักรักกันกอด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 
โอ้ไม่เอาแล้วทนไม่ไหวแล้วกับพวกมึงเนี่ย
ขอให้เป็นปีดีนะเว้ย
Happy New Year นะครับน้องเช
พี่กันรู้ไหมครับ ว่าพี่กันน่ะเป็นของขวัญปีใหม่ที่ดีที่สุดสำหรับเชเลยนะครับ
น้องเชก็เหมือนกันนะครับ เชคือของขวัญที่มีค่าที่สุดสำหรับพี่ ขอบคุณสำหรับรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้พี่นะครับ มันมีความหมายกับพี่มากๆจริงๆ
เชรักพี่กันนะครับ
สัญญานะครับว่าเราจะเคาน์ดาวน์กันแบบนี้ทุกปีอะ
สัญญาครับ จะอยู่กับพี่กันตลอดไปเลย ไม่ว่าพี่กันจะนอน จะตื่น จะกินข้าว หรือจะทำอะไร พี่กันหันมาก็จะเจอผมนะครับ
น่ารักจังเลย
เอ้ย ยกเว้นตอนเข้าห้องน้ำนะครับ ขอเวลาส่วนตัวนิดนึง
เช นี่โอ้โห
แม้ท้องฟ้าบางวันอาจมีเมฆมาบังแต่ตอนนี้มีเธอมาคอยนำทางเธอมีค่ากว่าสิ่งใดจะไม่ยอมเสียเธอไปเพราะเธอคนเดียวที่มีความหมายฉันคงจะโชคดียิ่งกว่าใครเธอเป็นคนที่ใจพูดว่าดีพอมีเธอแล้วได้ต่อจีมีเธอคนนี้แล้วมันดีต่อใจเธอเปลี่ยนมันที่แสนธรรมดาให้ดูมีความหมายมากมายกับฉันที่ไม่เคยพบจากใครไม่มีเธอคงไม่ได้อีกแล้วมีเธอนี่แหละดีฉันคงจะ